เรามาคุยเรื่องเดินสายฝอทำตัวยังไง
Ja, en wat heb je daar?
เรียนรู้ให้ไว
Vervlam.
เอาออกให้ไวอันไหนไม่ดีนะ
Die worst is gedood.
อันไหนไม่ดีเอาออกให้ไวอย่าเอามาใส่หัว ท่องอย่างเดียวคือเดินต่อไปข้างหน้า ทางข้างหน้า
Dat is door die vlam.
ยังสวยงามรอเราอยู่ พี่คิดแบบนี้นะ มุมมองของพี่นะ คนอื่นมองยังไงไม่รู้ พี่คิดว่าทางข้างหน้า เรายังไม่เดิน เราอย่ารู้ว่า เราอย่าคิด ว่าโอ้มันจะเป็นยังไงเนาะ มันจะมีขวากหนามไหมเนาะ ไม่ต้องคิด ต้องคิดว่าทางข้างหน้า มันต้องดีแล้วก็สวยงามรอเราอยู่ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง พี่คิดแบบนี้ คำคนอื่นพูด ไม่ได้ทำให้พี่ออนสะทกสะท้านเลย นอกจากคนในครอบครัว แต่พี่ออนโชคดีอย่าง คนในครอบครัวพี่ออนดี ลูกเต้าดี ลูกรู้หมดนะ พี่ออนพูดให้ลูกรู้ตั้งแต่ลูกอยู่ป หก ลูกชายรู้ ลูกสาวก็รู้ ลูกสาวตอนนั้นแค่สิบแปดปีเนาะ รู้หมดว่าแม่ไปทำงานอะไร สมควรไม่สมควรพูดให้ลูกรู้ พี่ออนไม่รู้แต่พี่ออนพูดให้ลูกฟังแล้ว ว่าแม่ไปทำงานอย่างนี้อย่างนี้นะ ได้เงินมา ส่งเสียพวกเธอเรียนจนจบ หรือส่งเสียพวกเธอให้มีกินมีอิ่ม แม่ไปทำอะไรมามั่ง แม่ไปเจออะไรมามั่ง แม่ขอบอกให้ลูกรู้ว่าแม่ทำเพื่อลูกทุกอย่าง
De saucis eraf.
แม่ทำทุกวันนี้เพื่อลูกเพื่อหลานและเพื่ออนาคตของพวกเรา ไม่ใช่แม่ไปสุขสบายสนุกสนานตัวเอง จริงอยู่แม่โชว์ให้พวกเธอรู้ว่าแม่สนุกสนานมีความสุข กับชีวิตของแม่ทุกๆวัน แต่ส่วนลึกๆในก้นบึ้งหัวใจแล้ว ไม่ใช่เป็นที่ลูกคิดและลูกมองนะ ข้างนอกคือภาพลวงตาแม่จะบอกตลอด เงินได้มาเยอะก็จริง แต่เงินนี้ได้มาด้วยความยากลำบากของแม่ แม่ผ่านอะไรมามั่ง แม่ไม่อยากพูดเยอะ แม่ก็แค่บอกให้ลูกรู้ว่าแม่ แม่เจอนรก แม่ก็เจอมาแล้ว สวรรค์แม่ก็เจอมาแล้ว แม่เจอมาหมดทุกอย่าง
Kijk, en je ziet het verbranden.
สุดท้ายแล้ว แม่มีกำลังใจที่มีลูกว่านอนสอนง่าย
Dat willen we niet, hè?
มีลูกที่น่ารัก
Nu, kijk.
ทุกคนว่านอนสอนง่ายแล้วก็น่ารัก กำลังใจแม่อยู่ที่ลูกกับหลานเท่านั้น
Rustig bakken.
คนอื่น
De ene kant, rustig de andere kant. Plus minus.
จะพูดยังไงก็แล้วแต่ จะพูดยังไงคำหนักหนาสาหัสอะไรก็แล้วแต่ แม่คิดแค่แป๊บเดียว แต่แม่ไม่จำไม่ใส่ใจ แม่ทำเพื่อลูกแม่รู้ ไปจุดนี้แม่รู้แม่ทำอะไรหน้าที่แม่แม่ต้องทำอะไร หน้าที่ พนักงานขายแม่ต้องต้อนรับลูกค้ายังไงทำยังไงกับลูกค้าให้ลูกค้าติดใจและให้ลูกค้าพึงพอใจ แล้วก็บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ตัวแม่ไม่บาดเจ็บ ร่างกายนะจะไม่ให้บาดเจ็บนะทำงานส่วนนั้นต้องดูแลให้ดี ถุงยางอนามัยต้องใช้ ทุกครั้ง ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่านะนี่นะ ต้องใช้ต้องรักษาตัวเองโรคภัยก็เยอะต้องระมัดระวังอย่าเห็นแก่เงิน บางคนว่าไม่ต้องใส่ถุงได้ไหม ฉันจะให้เธอคืนละห้าพันคืนละหมื่น อย่าไปเห็นแก่เงินนะ แล้วอาจจะได้ของแถมโรค ภัยไข้เจ็บติดมาด้วยก็ได้ คิดให้ดีๆ ต้องดูตัวเองเราไม่ใช่จะมา แค่เงินห้าพันหรือสองพันสามพันหมื่นหนึ่งต่อคืนเราหาได้อีกเยอะ กว่าเราจะตายเราหาได้อีกเยอะเป็นร้อยล้านพันล้านสิบล้านร้อยล้าน เราหาได้เยอะกว่านั้นเราต้องคิดแบบนี้ เราอย่าไปคิดชั่ววูบว่าเอออันนี้ไม่ให้ไอ้ผู้ชายคนนี้มันไม่ให้ใส่ถุงยาง มันจะให้คืนละห้าพันแปดพันหนึ่งหมื่น เราจะเอาอย่าคิด ต้องระวังไว้ด้วยนะจุดนี้นะสาวๆนะ ต้องดูแลตัวเองนะ ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้อยู่รอดปลอดภัย
ล่าสุด
จากโรคภัยไข้เจ็บด้วยเดินสายฝอ ขอโทษให้ระมัดระวังด้วยนะเดินสายฝอนะ
Ja.
มันไม่ได้ง่ายนะ บางคนว่า คนอื่นน่ะเขาไปอ่ะบางคนน่ะ หนูมา สาม สี่เดือนแล้วยังไม่ได้ บางคนน่ะนะบางคนมาสองอาทิตย์
Nee.
หนูจะได้ฝรั่งรับเลี้ยงไหมเนี่ยหนูจะได้ผัวเขาไหมเนี่ย
Ja, gewoon
ถ้าคิดตรง นั้นแล้วจบเลยค่ะ
zijn uh, grote ballen.
ถ้าคุณคิดตรงนั้นอย่าไปคิด อย่าไปคิดตรงนั้น มันอยู่ที่บุญภาวาสนาส่งด้วยอยู่ที่แนวคิดของคุณด้วยคุณต้องคิดว่า
Ik trek niks van wiegen.
สักวันหนึ่งฉันก็ต้องได้คนดี
Ja, hè?
แนวคิดของพี่ออน นะ พี่ออนคิดแค่นี้
Dan doet dat, hè. Nou ja.
สักวันหนึ่ง เราต้องเจอคนดี
Ik weet niet dat dat doet,
คนที่รักเรา
Als we, als we komen we.
และก็เงิน มีพอสมควรที่จะเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวของเราได้ไม่ต้องรวย เวอร์วาหวือหวาอลังการเหมือนเขาพี่ออนภาวนาแค่นี้ขอให้เขาเป็นคนดี รักลูกเราด้วย สร้างฐานะ สร้าง อนาคตไปด้วยกันและก็ ไม่ต้องรวย หน้าตาไม่ต้อง ไม่จำกัด แขนขาหัก ก็ไม่ว่า แขนขาดพี่ออนก็ไม่ว่า ขาขาดก็ไม่ว่า ขี้เล ยิ่งกว่าเงาะป่า พี่ออนก็ไม่ว่า พี่ก็ไป
Ah.
หน้าเขาอะเป็นหลุมเหมือนกับเอ่อ ทุเรียนพี่ก็ไป แขกแบบนั้นนะ บางคนเขาไม่เอานะ เขาผลักพี่ออนไปใส่นะ คนอื่นนะ พอแขกขี้เหร่ขี้เหร่ขึ้นมาในร้าน เขาจะดันหลังพี่ออนไปใส่ทันที ไปเสิร์ฟแขกเลยสิ เขาบอก ดันพี่ออนไปนะ บางทีเอ่อเขาผลักไปจนชนกับฝรั่งเลยนะ ผู้หญิงบางคนน่ะ เห็นแขกขี้เหร่ขึ้นมาไม่อยากคุยไม่อยากเสิร์ฟ ผลักพี่ออนไปใส่ แต่พี่ออนก็อ้าว ก็โชคดีนะ เทวดาช่วย แขกคนนั้นขี้เหร่จริงแต่ดีมากๆ ไปอยู่ด้วยกัน ไม่มีเรื่องหลับนอน เราไปอยู่เป็นเพื่อนเฉยๆ เขาบอกว่าเขามีภรรยาแล้ว แค่ไปควงแขนไปกินข้าวเฉยๆ นอนอยู่บนเตียง พูดก็ไม่มีใครเชื่อนะ นอนอยู่บนเตียงด้วยกันเป็นอาทิตย์ไม่มีอะไรกันเลย พูดก็ไม่มีใครเชื่อ สามีก็ไม่เชื่อทุกวันเนี้ย ไม่เชื่อได้ไง ฉันประสบมาแล้ว ฉันไปเจอมาแล้ว คนดีก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มีคนดีนะฝรั่ง คนดีก็มี จ่ายเงินให้เราเป็น คืนหนึ่งนี่ สองสามพันนี่ แค่ไปเดินควงแขนเฉยๆนี่ แค่เดินควงแขนแล้วไปเจอเพื่อนฝูงแล้วก็ไปนั่งกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็มานอน ก็มี ฝรั่งแบบนี้ก็มี ฝรั่ง ไม่ดีก็มี แล้วแต่ดวง แล้วแต่เรามุมมอง แล้วแต่เราจะคิด แต่ส่วนมากพี่ออนน่ะจะเป็นคนสนุกสนาน พี่ออนจะไม่สร้างปัญหาให้ลูกค้า ถ้าลูกค้ามาอยู่กับพี่ออนคนไหนเอา มันมาอยู่อาทิตย์หนึ่งมันก็ชอบอยู่กับพี่ออนอาทิตย์หนึ่งเอา เดือนหนึ่งก็อยู่กันเดือนหนึ่งแหละ ส่วนมากนะ เพราะว่าส่วนมากจะไป ลูกค้าจะไปคนอายุมาก พี่ออนจะไม่ค่อยไปคนอายุน้อย คนอายุน้อยที่พี่ออนไปด้วย คือมันอ้อนวอนจริงๆ พี่ออนถึงจะเอาลูกค้าอายุน้อย มีคนหนึ่งประเทศอเมริกานะ หล่ออย่างกับพระเอกหนังฮอลลีวูด พี่ออนไม่ได้มองเขานะ ไม่ ไม่ได้คุยนะนี่เรื่องจริงนะ แต่มันนะจ้องมองแต่เรา เราไม่ไปเสิร์ฟมานาน เราไม่ไปใกล้ รู้อยู่แล้วว่าคนในบาร์นะชอบผู้ชายหล่อ ผู้หญิงทำงานในส่วนนั้นนะเขาชอบผู้ชายหล่อ แต่พี่ออนจะไม่มองผู้ชายหนุ่มผู้ชายหล่อ จะชอบดูคนแก่ขาหักอย่างเงี้ย แขนขาดอย่างเงี้ย พี่ออนจะดูแล้วก็คนแก่ๆที่ทำ ที่แบบว่า ไม่รู้ว่าเคยอยู่กับพ่อกับแม่มั้งเคยอยู่กับพ่อแม่ป่วยมั้ง ก็เลยนิสัยหรือว่า สไตล์ของพี่ออนคล้ายๆเป็นนางพยาบาลอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยมองแต่คนรุ่นรุ่นนั้น คนรุ่นหมดประสิทธิภาพ จะมองรุ่นนั้นแต่ไอ้ไอ้หนุ่มนี้มันจ้องเรา ไอ้สาวๆไปสืบมันมันก็ไม่ไม่มอง มันก็มาชี้เอาเราจะเอาคนนี้มันว่าอย่างเงี้ย มันบอกมาม่าสั่งบอกว่าจะเอาคนเนี้ย หากูยังไม่ได้ พี่ออนก็เลยว่า ฉันไม่ได้คุยกับเธอเลยจะเอาฉันไปได้ไง ผู้หญิงคนอื่นก็น่าแหย่ เสียใจ ผิดหวังไงเขาไปลุมมันเยอะไง ผู้หญิงทั้งบาร์ไปลุมไอ้นี่คนเดียวหล่อ ทั้งหล่อทั้งสูงทั้งขาวเนาะเอาจบไว้เท่านี้เนาะ